สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับรายการ Smile Infocus ผมสมโพธขุนวังจากจับกังข่าว วันนี้เราจะนำข่าวที่น่าสนใจจากทั่วทุกมุมโลกนะครับ มาฝากกันเช่นเคย ไปเริ่มกันที่ข่าวแรกกันครับ
อุทาหรณ์คนลักรถผ้าคลุมรถราคาถูก ทำสีตกใส่ทั้งคัน ผู้ใช้ TikTok รายหนึ่งนะครับได้โพสต์เตือนการสั่งซื้อผ้าคลุมรถราคาถูก ที่หลังใช้ไปแล้วหนึ่งอาทิตย์ ปรากฏว่าสีผ้าคลุมตกใส่รถจนทำให้รถกลายเป็นรอยด่างทั้งคัน แถมยังส่งเคลมไม่ได้เนื่องจากไม่ได้เกิดจากอุบัติเหตุและต้องไปทำสีใหม่ทั้งคันซึ่งมีราคานะครับเกือบครึ่งแสนซึ่งหลังจากโพสต์ดังกล่าวนะครับได้ถูกแชร์ออกไปชาวเน็ตต่างก็เข้ามาแสดงความคิดเห็นนะครับแล้วก็แชร์ประสบการณ์ที่เคยเจอเช่นเดียวกับเจ้าของโพสต์นะครับขณะที่บางส่วนนะครับยังได้แนะนำร้านและวิธีซ่อมเพื่อที่จะประหยัดเงินลงมาได้อีก พร้อมกับมีบางคอมเมนต์นะครับที่แนะนำให้ฟ้องสคบเพื่อดำเนินการให้ทางร้านที่ขายผ้าคลุมรับผิดชอบจ่ายค่าเสียหายให้กับเจ้าของรถอีกด้วย ราชบัณฑิตยสภาเผยศัพท์บัญญัติคลิกเบตสำนักงานราชบัณฑิตยสภาประกาศว่าศัพท์บัญญัติของคำว่าคลิกเบต คือพาดหัวยั่วให้คลิกหรือทับศัพท์ว่าคลิกเบตโดยให้ความหมายเพิ่มเติมไว้ว่าการพาดหัวข่าวหรือหัวข้อเนื้อหาบนอินเทอร์เน็ตเพื่อให้ผู้อ่านเกิดความอยากรู้อยากติดตามโดยคลิกเข้าไปอ่านซึ่งเนื้อหาที่นำเสนอนั้นอาจไม่มีประเด็นสำคัญเนื้อหาไม่ได้ครบถ้วนหรือถูกบิดเบือนและไม่ได้ตอบข้อสงสัยหรือความอยากรู้ของผู้อ่านตามระบุในหัวข้อข่าวซึ่งมีลักษณะเปรียบเสมือนการใช้เบ็ดล่อเหยื่อให้ตกหลุมพราง วัตถุประสงค์หลักของพาดหัวข่าวยั่วให้คลิกคือต้องการดึงดูดและเพิ่มปริมาณการเข้าชมเว็บไซต์เพื่อผู้สร้างเนื้อหาจะได้หารายได้จากโฆษณาด้วยยอดคลิกจำนวนมากซึ่งดึงดูดโฆษณาได้มากที่สุดมักจะปรากฏบนสื่อออนไลน์ ทนายดังรับทำคดีซื้อลอตเตอรี่สามสิบล้าน เล็งอายัดสลากสี่ตุลาคมนี้จากกรณีสามีภรรยาสั่งซื้อลอตเตอรี่ออนไลน์ห้าใบให้เก็บเงินปลายทางและพบว่าถูกรางวัลที่หนึ่งมูลค่ากว่าสามสิบล้านบาทแต่ร้านขายลอตเตอรี่นะครับไม่ได้ส่งให้ด้านทนายเกิดผลแก้วเกิดนะครับได้เปิดเผยว่าได้รับแต่งตั้งจากคนซื้อลอตเตอรี่ชุดดังกล่าวให้เป็นทนายความในคดีนี้แล้วพร้อมยืนยันว่าการซื้อขายย่อมเป็นผลสำเร็จกรรมสิทธิ์ในทรัพย์สินย่อมตกเป็นกรรมสิทธิ์ของผู้ซื้อทันทีแม้ไม่ได้มีการชำระเงินเนื่องจากการชำระเงินเป็นเงื่อนไขการชำระหนี้เท่านั้นเอง โดยทนายเกิดผลยังได้แสดงความมั่นใจว่า ผู้เสียหายจะชนะในการฟ้องร้องคดีในครั้งนี้เพราะมีพยานหลักฐานครบถ้วนมีการตกลงซื้อขายกันอย่างชัดเจนและทางผู้ขายไม่ได้มีการบอกยกเลิกสัญญากรรมสิทธิ์เป็นของผู้ซื้อทันทีแม้ว่ายังไม่ได้ชำระเงิน แตกตื่นทั้งถนนเคร้อยล้านยืนไลฟ์สดกลางถนนพัทยา เมื่อวันที่หนึ่งตุลาคมที่ผ่านมานะครับณบริเวณริมถนนสุขุมวิทพื้นที่ตำบลหนองปรืออำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรี กล้องวงจรปิดได้จับภาพของนายเคร้อยล้านซึ่งแต่งกายด้วยชุดสูทสีน้ำตาลออกไปยืนไลฟ์สดอยู่กลางถนนสุขุมวิทช่วงเวลาบ่ายสองโมง ซึ่งการกระทำดังกล่าวนายเคร้อยล้านได้สร้างความมึนงงและแตกตื่นให้กับประชาชนผู้ใช้ถนนที่ผ่านในช่วงเวลาดังกล่าว แถมในบางช่วงนะครับนายเคร้อยล้านยังได้ออกอาการโวยวายและมายืนอยู่ตรงกลางเลนขวางทางรถที่ขับมาบนถนนทำให้รถนะครับต้องมาชะลอตัวอีกด้วยซึ่งหลังจากเมื่อวานนะครับนายเคร้อยล้านได้ไปโผล่ที่ถนนสุขุมวิทบริเวณแยกพัทยาใต้แล้วก็หายไป และก็ยังไม่รู้นะครับว่าในตอนนี้นายเคร้อยล้านหายไปไหนอยู่ที่ใด สตาร์ทอัพญี่ปุ่นผลิตกันดั้มยักษ์มูลค่าหนึ่งร้อยสิบล้านบาทบริษัทซึบาเมะอินดัสทรีบริษัทสตาร์ทอัพของญี่ปุ่นได้พัฒนาหุ่นยนต์ยักษ์ที่มีสี่ล้อสูง สี่จุดห้า เมตรและหนักถึง สามจุดห้า ตัน ซึ่งมีลักษณะเหมือนกับ mobile suit กันดั้มจากแอนิเมชันชื่อดังโดยมูลค่าของมันนั้นนะครับอยู่ที่สามล้านดอลลาร์หรือตีเป็นเงินไทยหนึ่งร้อยสิบล้านบาทและยังมีสองโหมดให้เลือกใช้งานได้แก่โหมดหุ่นยนต์และโหมดยานยนต์ซึ่งสามารถเดินทางได้ไกลถึงสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงส่วนภายในห้องคนขับสามารถมองเห็นภาพผ่านกล้องที่ติดอยู่ด้านนอกเพื่อให้ผู้ใช้งานขยับแขนหรือมือของหุ่นยนต์ด้วยจอยสติ๊กหรือคันบังคับจากด้านในตัวของหุ่นยนต์อีกด้วยโดยเจ้าหุ่นยนต์ตัวนี้นะครับจะไปแสดงตัวให้เห็นนะครับในงาน Japan Mobility Show ปลายเดือนตุลาคมที่จะมาถึงนี้ หนุ่มจีนบุกป่วนเวทีการแสดงโชว์อุลตร้าแมน เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด กันยายนที่ผ่านมานะครับในเมืองหูโจวมณฑลเจ้อเจียงของประเทศจีนผู้คนในโรงละครฉางซิงต่างก็ต้องตกใจนะครับหลังมีชายคนหนึ่งบุกขึ้นไปขัดขวางการแสดงโชว์อุลตร้าแมนบนเวทีทั้งยังเดินเข้าไปผลักนักแสดงนะครับที่สวมชุดอุลตร้าแมนอีกด้วยนะครับ จนทางเจ้าหน้าที่ต่างต้องรีบเข้ามาควบคุมตัวเขาโดยจากรายงานนะครับได้เปิดเผยว่าผู้ชายคนนี้นะครับได้รู้สึกไม่พอใจที่มีการนำตัวละครซึ่งเป็นของญี่ปุ่นมาแสดง และด้วยท่าทีของเขานะครับที่ดูเหมือนจะไม่สามารถสงบสติอารมณ์ลงได้ทางทีมงานจึงได้โทรแจ้งไปยังเจ้าหน้าที่ตำรวจเพื่อให้มาระงับเหตุดังกล่าวหรือที่จริงแล้วเขาคือประธานบริษัทปลอมตัวมาจากกรณีคลิปสุดฮือฮานะครับที่เป็นไวรัลจากอินโดนีเซียหลังไรเดอร์รายหนึ่งได้รับออเดอร์ฝากซื้อขนมจากลูกค้า ที่ต้องนั่งเครื่องบินข้ามเกาะไปไกลถึง สองพันสี่ร้อย กิโลเมตร ล่าสุดนะครับ ทางแพลตฟอร์ม Grab อินโดนีเซียได้ออกมาตอบแล้วว่า เหตุดังกล่าวนั้นไม่เป็นความจริง เพราะไม่สามารถรับคำสั่งซื้อนะครับ ระหว่างเกาะต่างๆได้ เนื่องจากนี้ไรเดอร์ในคลิปดังกล่าว ยังเป็นนักการเมืองที่มีชื่อว่า เออร์วิน เซียฮาน ซึ่งเมื่อย้อนกลับไปนะครับ ตัวเขาก็เคยเปิดเผยว่า เขามักจะสวมแจ็คเก็ตไรเดอร์ไปทุกที่ แม้กระทั่งขึ้นเครื่องบินไปทำกิจกรรมการเมือง และเขานะครับยังภูมิใจที่เคยได้ทำงานที่นั่น เรียกได้ว่าคลิปนี้นะครับเป็นเพียงแค่การถ่ายคอนเทนต์เท่านั้นเอง
ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม แล้วก็อย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆจาก ร้อยห้า Smile Thailand กลับมาพบกันใหม่กับรายการ Smile Infocus วันนี้ผมสมโพธขุนวังและทีมงานจับกังข่าวขออนุญาตลาไปก่อน สวัสดีครับ
เอฟ เอ็ม ร้อยห้า Smile Thailand